กรีดยางอยู่บ่ ย่าอยู่นำคนหรือกรีดยางหน่อย
เอาออกดิวอันนั้นน่ะ หน้าจอน่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
เอาออกไม่หยัง บ่เห็นหน้าย่าเห็นบ่
แล้ว ของแกกินแล้ว มาเอาเลย
ใส่ได้อยู่แม่นบ่ เดี๋ยววันศุกร์เขาไปเอา พอดีมี
แม่น
ติดธุระ มื้ออื่นมีนัด จันทร์อังคารพุธนั่นล่ะ มีนัดไปธุระกับศาลนี่แหละ นัดทนงทนายนี่แหละ
มาให้ด้วย ไปหนึ่งล้าน
อะไรนะ
เบิกเงินมาให้ด้วย อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย ก็ต้องหารสองเท่ากัน เจ้าได้ 2,000 แล้ว เจ้าเอาไปอีกแค่ 1,000 จบ
เจ้าขี้โกง
ขี้โกงนิสัยเดียว
มันพอดีกันบ่ มันโพด
อ้าว ไปทอดเฮ็ดหยัง ว่าให้เฮ็ดสม ให้เฮ็ดสม ก็ไปลักทอดปลาแซลมอนกัน
<laughs> ยังวะ
เอ้ยว่ะ จังได๋ย่ายังสั่นมาอยู่
เออ นี่ถอดกินแน่ บ่เคยกิน
บอกย่า เดี๋ยวซื้อหมู พาไปกินหมูกระทะวันศุกร์
เย้ หมูกระทะ ไปกินหมูกระทะ
ด้วย เอามาด้วย ซื้อมาพร้อมเลย
เอาขาดทุนเอา
พร้อมเลย
ขาดทุนเอาตัว
3 กิโลนะ
เอาขาดทุนเอา
นี่มาล่ะ
ได้ยิน
เป็นหยัง
ซื้อมา 3 กิโล ซื้อมาเลย
เอ้ย ขาดทุนเอาเดี๋ยว <laughs> นี่หยังวะ ขาดทุนตัว แค่นี้ละ
แค่